สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปตอนเย็นๆนะคะ บ่าย 4 โมงเย็นวันเสาร์ค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายแสงก็กำลังสวยๆ ก็เลยมาทำคลิปนะคะเพื่อนๆ พอดีช่วงนี้เนี่ยในกลุ่มกุหลาบเนี่ยเขากำลัง พูดถึงตัวนี้กันเยอะค่ะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์คึกคักค่ะ หลายๆคนใช้บอกว่าได้ผลดีมาก กุหลาบแตกกิ่งกันคึกคักกันไปหมด เราก็เลย เอามาลองใช้ดูบ้างนะคะ สั่งมาลองใช้ดู สั่งมาจากน้องในกลุ่มนั่นแหละค่ะ ราคาจะถูกกว่าสั่งจากแอปนะคะ ถุงนี้เนี่ย 168 กรัม 168 กรัมก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะคะ เพิ่งใช้ไป2ครั้งก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ใช้ทีละ3ช้อนชาค่ะ ผสมน้ำ100 ซีซี แล้วก็หมักทิ้งไว้1วัน 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอามาลดตอนเย็น 100 ซีซีเนี่ย เราก็พอหมักได้ที่แล้ว เราก็จะเอามาผสมน้ำอีกประมาณ 20 ลิตรนะคะ แล้วเราก็ลดต้นละ ประมาณแก้วหนึ่งนะคะ ลดไม่เยอะค่ะ แก้วกินน้ำเราเนี่ยค่ะ ลดรอบๆ เราก็ใช้แบบประหยัดไม่ใช้เยอะนะคะ คุณประโยชน์อะไรสรรพคุณอะไรก็ไม่ ได้หาดูเลยนะคะ เห็นเขาว่าใช้ดีเราก็เลยเอามาใช้เลยนะคะ เป็นคนที่ แบบมัวมากเลยนะคะ ทีนี้หลังจากใช้ไป2ครั้งเป็นยังไงบ้าง คนอื่นๆเขาก็จะใช้ไปประมาณ เป็นเดือนนะคะ เขาถึงจะเอามารีวิวของเราเพิ่งจะใช้ไปแค่2อาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งค่ะ ลดอาทิตย์ละครั้ง ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นต้นใหม่ที่เพิ่งปลูกนะคะ ทีแรกมันก็นิ่งๆนะคะ พอเรามาลดคึกคักไป2รอบเนี่ยค่ะ เริ่มแตกยอดค่ะเพื่อนๆ คนที่เขาใช้ไปประมาณเดือน เศษๆนี่เขาบอกว่ามีกิ่งกระโดงใหม่เยอะนะคะ ของเรายังไม่เห็นมีกิ่งกระโดง อาจจะเพราะว่าเพิ่งใช้แล้วก็ต้นนี้ยังไม่แข็งแรงก็ได้นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งก็เพิ่งปลูกใหม่ ได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ค่ะ ก็นิ่งๆนะคะ ก็เลยลองลดคึกคักดูเริ่มแตกยอดใหม่แล้วค่ะ ทีแรกเราจะเน้นลดต้นที่เราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ก็เริ่มแตกกิ่ง อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ อันนี้หลังจากรดคึกคักไป2ครั้งนะคะ ที่จริงเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรที่แตกต่างไปทุกต้นนะคะ บางต้นก็นิ่งๆอยู่ อันนี้ให้ดูอมานดีนชาแนลค่ะ ดูสิคะ เฮ้ยมีกลิ่นกระโดงออกมาแล้วค่ะ เฮ้ยมันคึกคักมันใช่จริงเหรอคะเพื่อนๆ ต้องลองดูนะคะ เนี่ย อันนี้คืออมานดีนชาแนล อันนี้ซิลโรสค่ะ คือซิลโรสนี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าต้นนี้นี่เขาแตกกิ่งเก่งอยู่แล้ว แต่ว่านี่เธอก็แตกเยอะเยอะเกินไปแล้วนะ แล้วกิ่งดูถ้าจะสมบูรณ์ด้วยนะคะ แต่แตกกิ่งย่อยจากกิ่งกระโดง นี่คือซิลโรสค่ะ อันนี้คือ Spirit of Freedom ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยมันแตกกิ่งเยอะมากเลยนะ เราก็เพิ่งสังเกตวันนี้ค่ะ พอดีไปอ่านกระทู้ในห้องกุหลาบอะค่ะ เขาพูดกันเยอะหลายเจ้าเลยค่ะ ก็เลยมาส่องของตัวเองดู ข้างล่างก็ดูเริ่มเป็นตุ่ม เริ่มมีตุ่มกิ่งกระโดงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือเจอรี่เจนนิงค่ะ อย่างที่บอกค่ะ บางต้นเขาก็ไม่ได้แตกกิ่งอะไรนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็ถ่ายให้ดูเฉพาะต้นที่เขา แตกกิ่งเยอะๆนะคะ อันนี้คือ อีฟลีนค่ะ อีฟลีนก็ไม่เคยแตกกิ่งเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ อันนี้พลูมค่ะ ไม่ชัดเนาะ ตอนนี้สนุกกับส่องหากิ่งกระโดงนะคะเพื่อนๆ นี้แฟลตค่ะ โอ้ยแฟลตก็ไม่เคยเห็นมีกิ่งกระโดงมาตั้งนานแล้วนะคะ ออกมาเหมือนกัน เราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะคะ เราก็ซื้อมาใช้เหมือนกัน ว่าเห็นว่าใช้แล้วมัน ท่าทางเหมือนมันจะได้ผลนะคะ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูอีกทีนึง หลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้เพิ่งใช้ไปแค่2ครั้งมันก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีหรือไม่ดี แล้วก็ จริงๆแล้วเราเนี่ยก็ใส่ปุ๋ย หลายอย่างนะคะ มีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี เราใช้ปุ๋ย สูตรตัวเลขหน้าเยอะ สูตรเสมอ แล้วก็พอต้นแข็งแรงเราก็จะมาใช้สูตรบำรุงดอก ช่วงนี้เราใช้สูตรเสมออยู่ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้สูตรที่บำรุงต้น บำรุงใบอยู่ประมาณ2รอบนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้ สูตรเสมออีก2รอบจนกว่าต้นเขาจะแข็งแรงนะคะ ก็จะพิจารณาเป็นต้นๆไป ถ้าต้นเขาแข็งแรงแล้วดูแล้วถ้าทางพร้อมจะออกดอกเราก็จะมาให้ปุ๋ยบำรุงดอกค่ะ ซึ่งจะเป็นเลขหลังสูงนะคะ แล้วก็ เราจะให้ปุ๋ยเนี่ยประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ ให้ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆพยายามให้ไม่เยอะ แล้วก็ ในระหว่างสัปดาห์นี้เราก็จะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อาทิตย์ละครั้งเหมือนกัน ก็เพิ่งมามี2อาทิตย์นี้ค่ะ ที่เรามาเพิ่ม ใส่จุลินทรีย์คึกคักไปนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เราจะคอยอัปเดต ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนว่า ใช้จุลินทรีย์คึกคักไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ